ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่บ้านนาเลาใหม่นะครับ ด้านหน้าของเรานั้นจะเป็นวิวเขาเชียงดาวนะครับ และนี่ก็จะเป็นแบบบรรยากาศของเอ่อบริเวณโดยรอบ ซึ่งตอนนี้เวลาห้าโมงเย็นนะครับ เกือบห้าโมงครึ่งแล้วนะ ก็จะเริ่มมีแบบหมอกเล็กๆนะครับ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เยอะมาก อันนี้ก็เป็นแบบอาหารเย็นของเราในวันนี้นะครับ อาหารเย็นของเราในวันนี้ก็จะมีข้าวไข่เจียวนะครับ ผัดผักนะครับ แล้วก็จะมีแกงจืดฟักทอง ด้านนี้ก็จะเป็นน้ำพริกนะครับ น้ำพริกลีซู อันนี้ก็นี่เป็นน้ำพริกแบบเผ็ดๆตรงนี้นะ แล้วเขาก็จะมีข้าวมาให้เราหนึ่งหม้อนะฮะสำหรับหนึ่งท่านนะครับ ก็จะเป็นข้าวแบบเล็กๆอ่ะหม้อเล็กๆอ่ะเดี๋ยวให้ดูข้าวด้านใน นี่มีข้าวแบบหนึ่งหม้อนะครับ แล้วเขาก็จะมีแบบน้ำอะไรอย่างงี้ให้นะ แล้วก็สามารถที่จะแบบนั่งรับประทานอาหารเย็นนี่อยู่กับวิวทิวทัศน์ อันนี้ก็จะสวยงาม นั่งชมวิวนะแล้วก็ดูบรรยากาศไปด้วยนะครับ นี่เลยนะ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะแบบมาได้นะสำหรับห้องพักของเราในวันนี้เราจะพักอยู่ที่ห้องส่วนตัวนะ มันเป็นบ้านนะก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย บาทนะครับ แต่ว่าด้านข้างนี้จะมีเป็นเต็นท์นะครับ ถ้านอนเป็นเต็นท์อย่างเงี้ยก็ประมาณหกร้อย แต่ว่าเต็นท์จะเป็นห้องน้ำรวม เราจะเป็นห้องน้ำเอ่อส่วนตัวนะฮะ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศหน่อยๆนะ อืมให้ดูบรรยากาศด้านนี้ ก็จะมีแบบห้องน้ำมีที่พักอะไรเงี้ยนะ แล้วก็จะมีลานหน้าบ้านนะ สามารถที่จะมาแบบนั่งชิลตรงนี้ได้ คือตอนนี้ก็ นั่งดูบรรยากาศนะ สวยมากเลยทุกคน วิวดีมากแบบบรรยากาศแบบสดชื่น ถ้าใครสนใจก็ เนี่ยลอง ทักมา มีหลายหมู่มีหลายบ้านนะครับ มีบ้านแบบเยอะแยะที่อยู่ที่พักเยอะมาก ตั้งแต่แบบทางด้านซ้ายมือที่เห็นอยู่ด้านนี้นะครับ ลามไปถึงด้านขวามือแบบเยอะมากเลยนะ ก็น่าจะประมาณนี้ได้เดี๋ยวเรากินข้าวเย็นนะครับนี่อันนี้คือเป็นข้าวเย็นของเรา เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีข้าวเช้าอีกนะข้าวเช้าก็จะมาเสิร์ฟตอนเช้าเช้าส่วนมากตอนเช้าก็จะเป็นข้าวต้ม แล้วก็เป็นพวกน้ำ เอ่อกาชากาแฟอะไรอย่างงี้นะฮะ นี่เลย สวยมาก อย่าลืมแวะมาเที่ยวนะครับ